สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะครับ พี่น้องเอฟซีเนาะครับ มื้อนี้พามาลงสวนเนาะครับพี่น้อง ปลูกบักถั่วไว้เนาะครับพี่น้อง ถั่วฝักยาวเนาะครับพี่น้อง ป๊าด ใบม่อน เบิ่งครับพี่น้อง งามบ่ครับ ครับพี่น้อง ใบม่อนเนาะครับ แกงใส่ ต้มใส่ไก่เนาะครับพี่น้อง คือสิคักเนาะครับ ปลูกถั่วฝักยาวไว้หลายเนาะครับพี่น้อง กำลังงามเนาะครับ ครับ ข่าครับพี่น้อง ข่าก็กำลัง ฝนบ่ตกเนาะครับ หลายมื้อแล้วครับพี่น้อง ดูครับ ปลูกไว้ก็แห้งเหี่ยวเบิดแล้วเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง บักบวบบ้านเฮาเนาะครับ นี่ครับ บวบบ้านๆ เนาะครับพี่น้อง สามารถเอาไปเฮ็ดแจ่วบ๊วยได้เนาะครับ หมากเนาะครับ เวลาแห้งมาเนาะครับ เวลาแห้งมานี่ ว่านหอมแดงเนาะครับพี่น้อง ถั่วฝักยาวปลูกไปเนาะครับ เฮ็ดค้างใส่เรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้อง โอ้ อ่อนซ้อนใบม่อน กระชายดำครับพี่น้อง มะระขี้นก โอ้ ภู ต้นนี้กำลังเป็นดอกแล้วครับพี่น้อง ใบมะกรูด กรูดหอมเนาะครับพี่น้อง โอ้ย เห็นใบมะกรูด คิดฮอดต้มไก่เนาะครับพี่น้อง ครับ คิดถึงต้มไก่ อยากกินต้มไก่เลยเนาะครับ เห็นใบมะกรูดกับข่ากับบักพริกหน่วยครับพี่น้อง เบิ่งครับ ฝนบ่ตกหลาย แห้งแล้ง หดน้ำเอาเนาะครับพี่น้อง ตะไคร้เนาะครับพี่น้อง เสียหญ้าออกไว้เนาะครับ ครับ บักหุ่งปลูกไว้ ปลูกมื้อเช้านี้เนาะครับ นี่ติดแล้วครับพี่น้องนะครับ ส่วนบักหุ่งที่ปลูกครับพี่น้อง สูงคักสูงแน่ ดูครับพี่น้องพุ้นน่ะ สูงกำลังเป็นหมากใหม่ โอ้ สูงหลาย แต่ว่าปลูกใหม่ขึ้นมาใหม่เนาะครับพี่น้อง ปลูกใหม่หลายอย่างเนาะครับ ฝนตกลงมาก็ได้ปลูกไว้เนาะครับพี่น้อง ปลูกตะไคร้ หลายอย่างหลายแนว พริกก็กำลังขึ้นใหม่ ที่เกิดใหม่เนาะครับ ปลูกใหม่เนาะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เบิ่งบักบวบหอมเนาะครับพี่น้อง บักบวบ บวบบ้านๆ เฮาเนาะครับพี่น้อง ครับ ปลูกไปบำรุงบำห้วยเนาะครับพี่น้อง อันนี้สามารถเฮ็ดกระเตียวมวยได้เด้อครับ เวลาหมากแห้งมาเนาะครับ หมากมันสิใหญ่เนาะครับพี่น้องนี่ บักบวบบ้านเฮาเนาะครับ หมากบักใหญ่เนาะครับพี่น้อง หน่วยใหญ่หมากใหญ่เนาะครับพี่น้อง สามารถเฮ็ดกระเตียวมวยได้เนาะ ผักหวาน ผักหวานบ้านๆ โอ้ ผักกะแยงตายไปแล้ว เหี่ยวไปแล้ว โอ้ย หอม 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 หอมผักกะแยง อ้าว น้ำแห้งอีกแล้วตัวนี้ ปลูกไว้หลาย บักบวบ บักบวบ บักบวบบ้านๆ เนาะครับเนาะ ได้พันธุ์มาจากบ้านเฮาพุ้นล่ะ ได้เอามาปลูกเนาะครับ เวลานึ่งข้าวนึ่งหยังเนาะครับพี่น้อง เวลาหมากแห้งมันก็สิได้เอาไว้เฮ็ดกระเตียวมวยเนาะครับ ไปคอกลองที่นึ่งข้าวเนาะครับ ลองที่หุงข้าวเหนียวเนาะครับ สมัยแต่กี้พ่อแม่เฮาก็สิพาเอาบักบวบแห้งนี่แหละเนาะครับพี่น้อง บวบแห้งนี่แหละเนาะครับ ว่าเวลาบวบแห้งเอาในมันออกเนาะครับ ก็ปาดเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดค้างไว้เรียบร้อยแล้ว ต้นนี้กำลังเป็นหมาก บ่ได้ลงคลิปอิหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ พี่น้อง บ่มีคลิปสิลงเนาะครับ ก็เลยพามาเบิ่งสวนผักมื้อนี้ สวนผักปลูกปลูกไว้เนาะครับพี่น้อง ผักหวานกำลังปลูกอีกแล้วครับ ปลูกไว้หลายอยู่ครับ บักบวบเนาะครับพี่น้อง พอได้กินบ่เนาะ ฝนก็บ่ตกลงมาใส่จักเทื่อ ฝนตกลงมาก็สิไคอยู่ โอ้ ครับพี่น้อง สวนเสียหญ้าออกแปนแล้วครับ และยาวลงไปฮอดพุ้น ต้นบักหุ่งก็สูงไปแล้ว แต่ว่าก็เป็นหมากอยู่ ยังเป็นหมากอยู่เนาะครับ มื้อนี้ก็ฟ้าก็แจ้งจ่างป่างอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็ใช้บ่ได้โดนเนาะครับพี่น้อง ความร้อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะครับพี่น้อง พามาเบิ่งบักบวบเนาะครับ บวบแบบบ้านๆ เนาะครับ สวัสดีครับ